ครับสวัสดีครับ ท็อปนะครับจาก Working Industry นะครับผม วันนี้เรามีโจทย์คือเราจริงๆเราทำเสร็จแล้วล่ะ ก็คือเราจะ ส่งให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นตัว Expansion Joint ตัวขนาดใหญ่นะครับที่เราเย็บเองนะครับผม ของลูกค้าเป็นท่อลมร้อน ซึ่งตอนนี้มันเกิดการสั่นสะเทือนในการท่อค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมันทำให้แบบเหมือนท่อเขาอาจจะมีความเสียหายในระยะยาว เขาก็เลยต้องการ Expansion Joint คือหรือว่าชุดเนี้ยที่มันต่อตรงกลางอ่ะเหมือน support แรงของตัวท่อนะครับให้มันแบบว่า รับแรงสั่นสะเทือนตรงนี้แทนท่อให้ตัวนี้มันขยับแทนเหมือนเอาตัวนี้ไปสอดอยู่ระหว่างท่อนะครับให้มันขยับแทนโอเคคือตัวนี้Fabric Expansion Joint ผ้าที่เราใช้เป็นผ้าที่มันเคลือบซิลิโคนนะครับตัวอย่างหนาชนิดอย่างหนาเลยนะครับก็คือหนา 1 มิลเราจะซ้อนกัน3 layer นะครับตัวนี้ซึ่งค่อนข้างหนามากอันนี้คือรอยเย็บเรานะครับผมลองดูงานเย็บเรานะฮะตัวนี้คืองานเย็บ นี่นะครับเราเย็บตะเข็บคู่นะครับเป็นอย่างนี้โอเค แล้วก็ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราพับขอบให้เรียบร้อยแล้วเราก็เย็บเก็บได้อันนี้ด้ายกันไฟนะครับก็คือเย็บให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ ครับผมลองมาดูนะครับว่าจะไอ้600กว่ามิลเนี่ยใหญ่ยังไงเนี่ยท่อเขาใหญ่มากนะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดมันมีการสั่นสะเทือนแบบ หน่อยนึงหรือว่า ระดับหนึ่งเนี่ยจะทำให้แบบท่อแล้วก็พื้นฐานรากของตัวที่วางท่ออยู่เนี่ยเสียหายเลยนะครับตัวนี้น่าจะช่วยลูกค้าได้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้น่าจะช่วย support แรง support อะไรให้ได้เยอะมากเลยนะครับครับผมเดี๋ยวยังไงลองดูต่อนะครับว่าตอนหน้าเราจะมีตัวไหนมาให้ดูนะครับผมแต่ตัวนี้เราช่วยลูกค้าออกแบบตัวนี้ก็น่าจะ success สำหรับชั้นใช้งานนะครับสำหรับงานท่อลมร้อนนะ expansion joint นะครับครับผมคิดถึงผ้ากันไฟฉนวน rock wool ceramic fiber expansion joint คิดถึงเราครับ Working Industry ครับขอบคุณครับ